สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของบ่าวหน่องเองครับบ่าวหน่องฝันตอนแรกว่าสิบ่เว้าดอก แต่ก็เลยบ่แม่นหยังดอกเดี๋ยวก็ย้านเพิ่นว่าอันไอ้หยังล่ะก็ย้านเพิ่นว่านำแน่ล่ะก็เลยคิดแล้วคิดอีกว่าสิเว้าดีบ่ก็เลยอ่ะตัดสินใจมาเว้าสู่ฟังความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับจังได๋มาเทื่อนี้มาฝันเห็นตาไข่ก็เลยว่าเอ๊ะคือสิแปลกๆบ่าวหน่องคิดอยู่ในตอนนี้ว่าถ้าเว้าฝันนี่แล้วบ่าวหน่องสิขอขอโชคอีกบ่สิจุดธูปบ่ก็คิดอยู่แต่ก็เลยว่าเอ้าสิเว้าทั้งฝันสิขอทั้งโชคลองเบิ่งเพิ่นสิให้แบบใดกันแน่ในฝันน่ะบ่าวหน่องฝันเห็นอันแม่ขาวแม่ขาวก็คือบ่บ่บ่แม่นแม่ชีเด้แม่ขาวคันคันคันคนบ้านนอกบ้านบ่าวหน่องเขาสิเอิ้นแม่ขาวที่เพิ่นไปมักไปปฏิบัติธรรมอยู่อยู่วัดจังซี่นะเขาเอิ้นแม่ขาวเพิ่นมาบ้านบ่าวหน่องไหมสองคนแม่ขาวเพิ่นมาบ้านสองคนแต่ว่าอีกคนหนึ่งนั่นถือของมาอีกคนหนึ่งบ่ถือเพิ่นมาฮอดเพิ่นบอกว่าไปบ้านหลังนี้มีของดีตัวนี้เพิ่นว่าบ่าวหน่องก็บ่ปากบ่าวหน่องก็ยิ้มในฝันน่ะจักเป็นแม่ขาวมาทางใดก็บ่ฮู้คือกันบัดมาฮอดปึ๊บเพิ่นว่าให้ไหว้ตาไข่เนี่ยเพิ่นว่าบ่าวหน่องก็เอ้าคิดในใจเอ้าเพิ่นคือฮู้ประมาณนี้พอบัดนี้เพิ่นก็ไอ้เพิ่นก็ใส่บ่าวหน่องไปล้างไปล้างถ้วยนะไปล้างถ้วยให้แน่เอามาจักสี่ห้าใบถ้วยนะพอบัดนี้เพิ่นย่างเข้ามาในบ้านบ่าวหน่องปึ๊บก่อนที่บ่าวหน่องสิไปล้างถ้วยเพิ่นเอาผ้าขาวเพิ่นเอาผ้าขาวมาคลุมมาคลุมตาไข่ไว้บ่าวหน่องก็เลยว่าแต่บ่าวหน่องบ่บ่ได้ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือได้เอาผ้าขาวมาคลุมตาไข่ไว้เพิ่นจับเพิ่นจับตาไข่นอนลงเพิ่นจับตาไข่นอนลงแล้วก็คลุมผ้าไว้ในฝันนะแต่ว่าแม่ขาวอีกคนนึงนั่นเพิ่นนอนหลับแต่ว่าแม่ขาวอีกคนนึงนั่นเพิ่นนั่งรอบ่าวหน่องไปล้างถ้วยเอามาให้พอบัดบ่าวหน่องล้างถ้วยแล้วปึ๊บบ่าวหน่องก็เลยเอาถ้วยน่ะมาให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้เพิ่นก็เอาผ้าขาวออก บอกมาแล้วขนลุก ตาไข่ลุกขึ้นครับ ตาไข่ลุกขึ้นแต่ ตาไข่เป็นเด็กน้อยบัดนี้ เป็นเด็กน้อยผู้ชาย ก็สิเห็นตัวตาไข่บ่าวหน่องเป็นองค์สีดำแม่นบ่ เพิ่นจับตาไข่นอนลงแล้วเพิ่นเอาผ้าขาวคลุม พอบัดนี้บ่าวหน่องไปล้างถ้วยกลับมาเพิ่นก็เปิดผ้าขาวออก ตาไข่ลุกขึ้น เป็นเด็กน้อยผู้ชาย ลุกขึ้นยืน เอา มือนั่น เท้าเท้าใส่เอว แล้วเพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นก็ยิ้มให้บ่าวหน่องยิ้มให้เฒ่ายายนะ บัดนี้เฒ่ายายเราก็เลย ก้มกราบ แต่ว่าที่แปลกก็คือ เลข ขึ้นในแขนขึ้นในท้อง แขนสองข้าง คือจังยืนเท้าใส่เอวบ่ เลขก็ขึ้น สามตัวขึ้นในแขน ขึ้นในท้องแล้วก็แขนอีกข้างหนึ่ง บ่าวหน่องก็เลยว่าเอ้า ตัวเลขตัวนี้ ก็คือยังเคยเห็นแล้ว เป็นหยังคือให้เห็นอีก แม่ขาวก็เลยว่า ชัดเจน บ่าวเอ้ยว่าซั่นแล้วก็ตบหลังบ่าวหน่อง แล้วก็ตบหลังบ่าวหน่องแล้วว่า แม่ไปก่อนเด้อว่าซั่นแล้วก็ไปปลุกยายนั่น ย่างหนีไปเลย บ่าวหน่องเลยเอ้า แบบนี้ก็มีตอนนี้ว่าซั่น เลขที่บ่าวหน่องเห็นในแขนในท้องในแขนอีกข้างหนึ่งตาไข่ หนึ่งศูนย์เก้า บ่าวหน่องก็เลยว่าเอ้า มันแม่นบ่น้อง เห็นเห็นชัดเจนเลยเด้ตาไข่ก็ยืนยิ้มเด้ตาไข่ก็ยืนยิ้ม พอบ่าวหน่องอันนี้แล้วปุ๊บ บ่าวหน่องก็ตื่นสะดุ้งตื่นขึ้น ก็มานั่งคิดดิแล้วก็มานั่งให้ ก็มาบอกความฝันให้ สาวแหม่มฟังก่อนที่บ่าวหน่องสิมาอัดคลิปนี่ บ่าวหน่องก็เลยว่า เอาจังใดดี สิเว้าคลิปบ่ สิเว้าหรือบ่เว้า บางคนก็ย้านเว้าแล้วเป็นกระแสว่า บ่าวหน่องคิดหลาย แต่ว่า มาฝันเมื่อคืนนี่ชัดแฮง ชัดกว่ารอบก่อนอีกชัดกว่ารอบก่อนที่เพิ่นมากระซิบบอกหูอีก อันนั้นกระซิบบอกหูได้ยินแต่เสียง แต่ว่าอันนี้ ชัดเจนทั้งรูป ทั้งเสียงแล้วก็ ทั้งตัวเลข บ่าวหน่องก็เลยคิด ว่าสิเอาจังไดดีสิ สิขอโชคบ่งวดนี้หรือสิเอาซ้ำนี้ แต่บ่าวหน่องก่อนบ่าวหน่องสิมาอัดคลิปนี่บ่าวหน่องเว้ากับเพิ่นแล้วล่ะ ว่าสิลองขอตัวเลขเบิ่ง ถ้าเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิให้ตัวนี้อีหลี ให้จุดธูป หรือ จับเลขปิงปองให้มันได้ตัวใดตัวหนึ่งคู่ใดคู่หนึ่งก็ได้ บ่าวหน่องก็เลยดีละสิลองเบิ่ง คันฝันเห็นเลขตัวเดียวกันพอสองเทื่อปานนี้ ก็สิลองเบิ่ง หนึ่งศูนย์เก้าครับเลขที่บ่าวหน่อง เห็นในแขนในท้องเพิ่น สมมุติยืนสิล่ะก็เฮียงกันน่ะหนึ่งศูนย์เก้า มันแม่นบ่แม่น ถูกบ่ถูกฮู้บ่ฮู้ใช่บ่ใช่อันนี้บ่าวหน่องบอกบ่ได้ครับแต่ว่าบ่าวหน่องฝันจังซี่อีหลี บ่าวหน่องบ่ได้มาเว้าฝันเพื่อจะสร้างคอนเทนต์เพื่อจะให้คนมาเบิ่งคลิป แต่ว่า ฝันเหมือนจริงมากเลย ก็ยังคิดแล้วคิดอีกได้แต่ตื่นมานี่คิดแล้วคิดอีกที่เอาดีบ่นอเว้าดีบ่นอชั่งใจเจ้าของอยู่ ในที่สุดก็อดบ่ได้ ผู้ใดสิว่าจังใดก็สร้าง บ่าวหน่องยอมรับคำตำหนิของคนครับ แต่ถ้าผู้ใดเชื่อ ถ้าผู้ใดอยากฟังเข้ามาฟังครับถ้าผู้ใดบ่อยากฟัง ผ่านได้ครับบ่ว่ากัน ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดครับผม ฝันรอบสองนี่ชัดเจนชัดเจนจนบ่มีหยังสิชัดเจนแล้ว ตะไคร่เป็นเล็กน้อยเลยบาดนี้ จางแห้งบาดนี้ เล็กน้อยรูปงาม ใส่สร้อยทองเส้นบักใหญ่เหน็บตะติเกียวเหน็บไอ้ กระเตียว ชัดเป็นชัดเห็นเป็นเห็นหนึ่งศูนย์เก้า เลข แขนข้างขวา ขึ้นเลขหนึ่ง ตรงหน้าท้องเพิ่นเป็นเลขศูนย์ แขนอีกข้างหนึ่งเป็นเลขเก้า ก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปด เราลองสิไป เอาลอตเตอรี่สั่งไว้สั่งไว้ตั้งแต่เพิ่นให้เธอแรกแล้วเพิ่นมาฝันเห็นอีกเทื่อนี่ จังเป็นจัง ก็ยังว่า อ่ะจังใดก็ ลองครับเสือไผเสือมัน เนาะบ่าวหน่องก็บ่ได้บังคับแค่ว่า บ่าวหน่องก็ยังชั่งใจอยู่ว่าสิเว้าดีหรือบ่เว้า จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่สิบหกพฤษภาคมหกแปด เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะมันบ่เสียหายครับมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกัน โชคดีงวดที่สิบหกพฤษภาคมหกแปด หนึ่งศูนย์เก้าสวัสดีครับ